ซัดกันอยู่ภูเมืองนะ 7 วัน 7 คืน แล้วเอาจริงก็จังขนาดนั้นเราเนี่ย แล้วใครจะเห็นล่ะ พวกเราก็เห็นแต่ในตำราแค่นั้นแหละ แล้วตำรามาอวดกันมีอะไร น่าอวดเหรอ ทำไมไม่เอาของจริง มาอวดกันที่ของจริงนะ ผ่านกิเลสดำปริศนาผ่านยังไง นั่นเรื่องของเรื่อง ที่เราก็ไม่ทราบนี่ โอ้ตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. 2543 เราไม่ได้เรียนนะ หรือกิเลสดำปริศนานี่เรามาเจออยู่ที่ในปฏิทินของแหลมทองโภคภัณฑ์ ปีพ.ศ. 2547 ที่เสนาสนะป่าสะดือดงบ้านใหม่และเจริญ เรายังให้เจ้าอ้อมเขียนจดหมายไปขอบคุณบริษัทนี้อยู่ โอ้ย ซัดกันมากี่ปีแล้วในปีพ.ศ. 2543 ไม่ทราบชื่อมันอะไรแต่ฆ่ามานานแล้วโค่นมานานแล้วฝังมานานแล้วเผามานานแล้ว ไม่มีเชื้อนานแล้ว ตั้งแต่ภูมินะนู่น ที่บอกว่ากิเลสดำปริศนานะ ดำทะมึนมา โอ้นี่เหมือนกับลาหูอมจันทร์นะมืดมาเลยช่วงที่จะพบค่ำมันนี่มัน6 โมงหรือ5 โมงเย็นนี่ มันก็สว่างอยู่ที่เพราะว่า ช่วงนั้นตะวันยังไม่ได้รับขุนเขานี่ นั่นนะ ที่บนดอยภูมันนะมันสูงนี่ เราอยู่บนดอยนู่นใช่ไหมอยู่บน พระธาตุเจดีย์เก่าภูเมืองนะ ก็เห็นดิ ดับไปหมดเลยต้นไม้ไม่มี ออกมาทั้งรอบทิศเลยรอบโลกเลย มันเข้ามามันเหลือจุดเดียวนั่นแล้วก็ไม่ทราบชื่อมันนะ โอ้ยมัน7 วัน 7 คืนแล้วอะไรก็ไม่ได้ฉัน ไหลออกหมด มีอยู่ใหม่ๆที่ คนก็ไม่ทราบเพราะเราอยู่ใหม่ บิณฑบาตวันเดียวหรือ2 วันหรือ3 วันหรืออะไร โอ้ยมันถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ ในเรื่องนี้ถ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย เขาก็ค้านเราก็ไม่ว่านะ แต่ถ้าหลวงปู่ไม่พูดล่ะ ถ้าเกิดว่า